สามานี่สา
น้องฟรีกลับบ้านกับย่าไหม ฮะ อยากจะพาน้องฟรี
เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ วันนี้ปู่กับย่าจะมาชวน หลานฟิล์มกลับบ้าน
อยากเจอกันปีใหม่
สุพรรษาจะยอมไหมล่ะนี่
ไปไหมไปไหม
ฮะ
ให้ไปไหม
ให้พี่ฟิล์มไปบ้านไหม สุพรรษา เดินหนีแล้ว สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม คุณย่าจะพาหลานฟิล์มกลับบ้านเหรอ
ว่าจะพากลับบ้าน
เอาไปเลย ขึ้นรถคันไหนคันขาวบ่เอาไป กลับบ้านแล้ว
อะไร ห่วงจริง
เอาขึ้นรถกลับบ้านไป กลับบ้านเลยปู่เอ้ย พาหลานไปบ้านไป สุพรรษาว่าไง ปู่จะพาพี่ฟิล์มกลับบ้านน่ะ
กลับบ้าน อยู่นี่แหละตัวเอง
ไปบ้านแล้วเอาไป ไปขึ้นรถเลยฟิล์ม โอ้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอมเอา หนูไม่ยอม ไม่ยอมให้ฟิล์มกลับไปกับคุณปู่นะครับผม เอาคุณปู่อ่ะ พาหลานเดินเที่ยวหน่อยไป ใกล้ๆถ้าไม่กลับเอาไป สุพรรษาคงไม่ยอมแน่นอน ไม่ยอมแล้วครับคุณย่าเดินหนีแล้วไปพี่ฟิล์มเข้าไปแล้วนน ไปแล้ว ยังไงหนูก็ไม่ยอม น้องหมายังไม่ยอมเลยครับ พรรษาจะยอมได้ไง แพนด้าซีนินฮีโร่ ไม่กลับนะพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มของหนูไม่กลับนะ ไม่ให้กลับเลยนะ ไปไหนเนาะ เด็กสองตัวนี่เนาะ ไปไหนกันสุพรรษา
ง่วงนอนแล้ว
โอ้ยง่วงนอนเหรอ
นอนละ
ไปทำอะไรง่วงนอนมานี่
นอน เด้อ จะนอนละ
ไปทำอะไรง่วงนอนมา นอนหลับแล้วพี่ฟิล์ม ง่วงนอนพี่ฟิล์มง่วงนอน ง่วง ง่วงเหรอพี่ฟิล์ม เขาจะทำอะไรครับ มาดูปฏิกิริยาของสุพรรษานะครับ นอนหลับซะแล้ว เดินไปเดินมาทำไม จะปลุกก็ไม่กล้าปลุก น่ารักมากเลยอ่ะ หนูก็ง่วงเหมือนกันพี่ฟิล์ม ง่วงแล้วนอนหลับแล้วนอนหลับแล้ว นอนก่อนแล้ว นอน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  พี่ฟิล์มนอนแล้วนอนนอนนางตาหย่อนแล้วเห็นไหมนั่น กินอิ่ม นอนก่อนลูกนอนไปนอนเออนอนเด้อ นอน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  นอนแล้วคนดี นอนไหม อ่ะ นอนนอนนอนเออนอนนอนนอน เขาจะนอนหรือเปล่าครับ จะนอนยังไงดีเนาะนอนกับพี่ฟิล์มนี่เนาะ จะนอนยังไงดี เอาปลุกพี่ฟิล์มเร็วปลุกพี่ฟิล์ม ตื่นตื่นตื่น ปลุกพี่ฟิล์มเร็ว พี่ฟิล์มตื่นแล้วพี่ฟิล์ม ปลุกพี่ฟิล์มเร็ว พี่ฟิล์มจ๋าตื่นแล้วค่ำแล้วไปนอนที่บ้านป้าพี่ฟิล์ม เอาปลุกทำไงปลุกเรียกเร็วส่งเสียง เอาปลุกพี่ฟิล์มเร็ว ปลุกพี่ฟิล์มปลุกพี่ฟิล์ม เออปลุกพี่ฟิล์ม เออ เออ ปลุกพี่ฟิล์มปลุกพี่ฟิล์ม ปลุกพี่ฟิล์มเร็ว พี่ฟิล์มตื่น พี่ฟิล์มจ๋าตื่นแล้วพี่ฟิล์ม อ่ะปลุกปลุกเรียกอีกแล้ว เรียกอีก เรียกเรียกเรียก เรียกเร็วเออตื่นตื่นพี่ฟิล์มเออเออตื่นเร็ว เออตื่นตื่นตื่น เรียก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  ตื่นแล้วพี่ฟิล์ม เรียกเร็วเคาะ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  เออเคาะดึงดึงดึงเออ เออดึง ดึงแขนดึงแขน ดึงแล้วดึงดึงดึง ดึง เออเออ เออเรียกเรียกเรียก เออเออโอ้ยโอ้ยทำอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูเขาอ่อน ดูเขาปลุกพี่ฟิล์ม อ่ะเคาะเคาะเออพี่ฟิล์มตื่น ตื่นแล้วพี่ฟิล์ม ไป ค่ำแล้วไปนอนที่บ้านดีกว่า สุพรรษาปลุกแล้ว อ่ะเรียกน้องอ่ะ มาปลุกพี่ฟิล์มเร็ว ตื่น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  นอนอิ่มแล้วบ้างพี่ฟิล์มนอนอิ่มหรือยัง
แล้วมาแล้ว
มามา ว้ายน่ารักน่ารัก ลุกแล้วลุกแล้ว ลุกแล้วจุ๊บก่อน จุ๊บ จุ๊บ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  เออจุ๊บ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  กอดกันกอดกันจุ๊บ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  เออ ไปแล้วกลับบ้านก่อนนะคะ
ค่ะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ